ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งสี่หกหนึ่ง ขอบเขต เจ้าคิดเหมือนพี่ไปชิงเหยียนพยักหน้ายิ้มยิ้มจากนั้นขยับเข้าไปใกล้ไปชิงเจวียอีกนิดพลางกล่าวขึ้นคืนนี้ลอบส่งคนเดินทางไปพบซื่อหลางของกรมการคลังที่ตงอีโดยอ้างว่าเป็นคนของเฒ่าแก่โรงสุราบอกกับซื่อหลางกรมการคลังให้เขาไปบอกฮองเฮาของตงอีว่าครั้งนี้ต้าโจจะยกทัพบุกไปตงอีและดึงองค์ชายสองลงมาจากบัลลังก์ให้ได้ ต้าโจสามารถสนับสนุนองค์ชายเจ็ดขึ้นครองบัลลังก์ทว่าฮองเฮาจะอยู่เฉยๆไม่ได้ นางต้องหาทางช่วยเปิดประตูเมืองหลวงของตงอีให้ต้าโจเมื่อกองทัพของต้าโจบุกไปถึงแคว้นตงอีมิเช่นนั้นต้าโจจะทำลายล้างตงอีให้ดับสูญจะไม่สนับสนุนจักรพรรดิหุ่นเชิดขึ้นครองบัลลังก์ สายลับของฮองเฮาเป็นคนบอกเรื่องนี้กับฮองเฮาพวกเขาเป็นคนซ่อนตัวองค์ชายเจ็ดเอาไว้ไปชิงเหยียนไม่เคยพบหน้าองค์ชายเจ็ดมาก่อน ดังนั้นไปชิงเหยียนจึงไม่ได้เป็นคนสั่งให้คนนำเรื่องนี้ไปบอกให้ฮองเฮาของตงอีรู้ องค์ชายเจ็ดมีของแทนกายหรือไม่หากมีจงนำไปให้ฮองเฮาด้วยแววตาของไปชิงเหยียนเต็มไปด้วยไอสังหารในเมื่อนางกล้าหลอกใช้ต้าโจ นางก็ต้องรับผลลัพธ์ที่ตามมาให้ได้ ข้าเข้าใจแล้วขอรับ ไปชิงเจวียรับคำเสร็จจึงกล่าวต่อด้วยความเป็นห่วงพี่หญิงใหญ่เหนื่อยมานานแล้ว พักผ่อนก่อนเถิดขอรับ เมื่อเห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มของน้องชายไปชิงเหยียนจึงวางถ้วยน้ำชาลงบนโต๊ะพลางเอ่ยถามคนอยู่ด้านนอกแล้วใช่หรือไม่ ไปชิงเจวียพยักหน้าอยู่ด้านนอกแล้วขอรับ ให้ความสำคัญกับพวกเขาถึงเพียงนี้เลยหรือไปชิงเหยียนกล่าวยิ้มยิ้มพี่จะพบพวกเขาสักครั้งเพื่อเห็นแก่หน้าน้องชายเจ็ดของพี่ พี่หญิงใหญ่เชื่อข้าเถิดขอรับสี่คนนี้ต้องสร้างผลงานยิ่งใหญ่ได้ในวันข้างหน้าแน่นอนขอรับไปชิงเจวียลุกขึ้นพร้อมไปชิงเหยียนจากนั้นประคองพี่สาวก้าวข้ามธรณีประตูออกไปด้านนอก ทหารรักษาพระองค์สั่งให้บัณฑิตทั้งสี่ให้คุกเข่ารออยู่ตรงระเบียงทางเดินที่ไม่ไกลออกไปเมื่อบัณฑิตทั้งสี่เห็นไปชิงเจียเดินตามหลังไปชิงเหยียนออกมาจากโถงรับรองด้านในพวกเขาจึงมองหน้ากันไปมาทว่ายังไม่ทันได้สติก็ถูกตีเข่าจนต้องคุกเข่าลงตามเดิมอีกครั้ง แม้บัณฑิตทั้งสี่คนจะเป็นคนหยิ่งทะนงทว่าพวกเขาไม่ได้ยโสถึงขนาดไม่ยอมคุกเข่าทำความเคารพจักรพรรดิของแคว้น พวกเขาแค่ไม่คิดว่าจักรพรรดินีแห่งต้าโจจะมีรูปโฉมที่งดงามเช่นนี้จึงเผลอมองจนลืมทำความเคารพ แม้มองจากที่ไกลๆทว่าบัณฑิตทั้งสี่ต่างสัมผัสได้ว่าจักรพรรดินีแห่งต้าโจมีสิริโฉมงดงามเพียงใด ไม่นานบัณฑิตทั้งสี่คนก็เห็นรองเท้าหนังกวางของไปชิงเหยียนขยับเข้ามาใกล้พวกเขามากขึ้นเรื่อยๆพวกเขาก้มหน้าต่ำด้วยความหวาดกลัวยิ่งกว่าเดิมไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้ามองรองเท้าหนังกวางของหญิงสาว พวกเจ้าสี่คนเป็นคนเสนอความคิดให้ภรรยาของคนขายเนื้อใช้ความโกรธของชาวบ้านทวงความยุติธรรมให้คนขายเนื้อบังคับให้ทางการไปรับศพของหานเฉิงกลับมาอย่างนั้นหรือไปชิงเหยียนยืนเอามือไพล่หลังมองบัณฑิตทั้งสี่ที่คุกเข่าอยู่บนพื้นนิ่งจากนั้นกล่าวด้วยเสียงไม่รีบร้อนพวกเจ้าคิดว่าจักรพรรดินีอย่างข้าและราชสำนักต้าโจจะทอดทิ้งหานเฉิงอ๋องและชาวบ้านแถบชายทะเลอย่างนั้นหรือ ทั้งสี่คนยังคงก้มหน้านิ่ง ผู้ใดเป็นคนเขียนคำร้องทุกข์ไปชิงเหยียนเอ่ยถาม ฝ่าบาทบัณฑิตสวมชุดสีเขียวกล่าวขึ้นด้วยเสียงสั่นเทาเล็กน้อยเขารีบก้มศีรษะคำนับไปชิงเหยียนอีกครั้งตอนที่กระหม่อมเขียนหนังสือร้องทุกข์ให้สตรีกลางคนผู้นั้นกระหม่อมไม่คิดจริงๆ ว่าฝ่าบาทจะเสด็จมาที่นี่โดยไม่สนใจการเดิมพันกับต้าเยี่ยนเช่นนี้ยิ่งไม่คิดมาก่อนว่าฝ่าบาทจะทรงยกทัพไปทำลายล้างแคว้นตงอีเพื่อกำจัดภัยให้ชาวบ้านแถบชายทะเลดั่งที่ใต้เท้าผู้นี้กล่าวไว้กระหม่อมหากคำนวณจากเวลาแล้วฝ่าบาทน่าจะเสด็จมายังที่นี่โดยไม่หยุดพักทันทีที่ได้รับรายงานสถานการณ์รบกระหม่อมเป็นบัณฑิตที่ใจแคบเกินไปกระหม่อมสร้างปัญหาให้ฝ่าบาทและต้าโจกระหม่อมยอมรับผิดพะยะค่ะ บัณฑิตชุดเขียวไม่ได้กล่าวผิด ตอนที่ใต้เท้าผู้นั้นกล่าวว่าฝ่าบาทจะเสด็จมาทำสงครามกับตงอีด้วยตัวเองพวกเขายังไม่อยากเชื่อสักเท่าใดนักทว่าเมื่อครู่ทหารพาดพวกเขามารอพบจักรพรรดินีแห่งต้าโจวอยู่ที่นี่พวกเขาลองคำนวณเวลาดูแล้วไปชิงเหยียนเดินทางมาถึงเร็วกว่าการเดินทางมายังตงอีแบบปกติเสียอีกแสดงว่าหญิงสาวไม่ได้ออกเดินทางหลังจากรับรู้ว่าชาวบ้านแถบชายทะเลไม่พอใจทว่าหญิงสาวตัดสินใจออกเดินทางมาที่นี่ตั้งแต่ได้รับรายงานสถานการณ์รบเพื่อทำลายล้างแคว้นตงอีให้ดับสูญเพื่อรับร่างของหานเชิงอ๋องกลับแคว้น แม้จักรพรรดินีแห่งต้าโจวจะเป็นเพียงสตรีทว่าความกล้าหาญของหญิงสาวทำให้พวกเขานับถือยิ่งนัก นางเห็นชาวบ้านของต้าเหลียงเป็นชาวบ้านของนางไม่อยากให้ชาวบ้านต้องเดือดร้อนเพราะสงครามจริงๆเจ้าเขียนคำร้องได้ดีมาก พวกเจ้ารู้ว่าควรใช้ความโกรธของชาวบ้านเป็นเครื่องมือถือว่าเป็นคนมีความสามารถทว่าคราวหน้าอย่าได้ถูกผู้อื่นหลอกใช้อีก หากพวกเจ้าทำมันลงไปเพราะความคิดของตัวเองเราจะมองพวกเจ้าสูงกว่านี้ไปชิงเหยียนกล่าวจบจึงหันไปมองไปชิงเจวียจงกัวอ๋องเห็นความสามารถของพวกเจ้า เราเห็นแก่ที่พวกเจ้าทำลงไปเพราะหานเชิงอ๋องคนขายเนื้อที่เสียชีวิตและชาวบ้านแถบชายทะเลจึงจะไม่เอาความพวกเจ้าในเรื่องนี้อีก ในเมื่อมีความสามารถเหตุใดจึงไม่สอบรับราชการสวรรค์มอบความสามารถให้พวกเจ้าและส่งพวกเจ้ามาเกิดเป็นมนุษย์บนโลกนี้จงอย่าใช้ชีวิตให้เสียชาติเกิด ไปชิงเหยียนกล่าวจบจึงหันไปสื่อให้ไปชิงเจวียพาคนจากไป นางเดินกลับไปพักผ่อนที่เรือนพร้อมกับเว่ยจง ไปชิงเจวียโค้งกายคำนับพี่สาวของตัวเองอยู่ที่เดิมพี่หญิงใหญ่เดินระวังด้วยขอรับ บัณฑิตชุดเขียวได้ยินจึงเงยหน้ามองบุรุษรูปงามที่กำลังโค้งกายทำความเคารพจักรพรรดินีของต้าโจวทันที พวกเขาเพิ่งรู้ว่าใต้เท้าที่เดิมพันกับพวกเขาคือจงกัวอ๋องของแคว้นต้าโจว มีหน้าคนผู้นั้นถึงได้มั่นใจนักว่าจักรพรรดินีแห่งต้าโจวจะต้องเสด็จมาที่นี่ที่แท้เขาก็รู้นานแล้วกระทั่งเดินทางมาพร้อมจักรพรรดินีแห่งต้าโจวด้วยซ้ำก่อนหน้านี้เหล่าบัณฑิตคิดไหวประเฉียงเจียวเชียเป็นเพียงคุณชายจากตระกูลสูงศักดิ์ที่ใช้อำนาจของตระกูลเข้ามารับตำแหน่งในราชสำนักเท่านั้น ทายาทตระกูลไปออกรบฝึกฝนประสบการณ์ตั้งแต่อายุเพียงสิบขวบจักรพรรดินีแห่งต้าโจวไม่ได้พระราชทานบรรดาศักดิ์ให้น้องๆของตัวเองทันทีที่ขึ้นครองราชย์ทว่าพระราชทานบรรดาศักดิ์อ๋องให้พวกเขาหลังจากที่พวกเขาทำลายล้างซีเหลียงได้สำเร็จ บัณฑิตอย่างพวกเขารับรู้เรื่องนี้ดี เมื่อส่งไปชิงเหยียนจากไปเสร็จไปชิงเจวียจึงหยัดกายขึ้นชายหนุ่มมองไปทางบัณฑิตทั้งสี่ที่มีสีหน้าประหลาดใจด้วยรอยยิ้มที่กว้างกว่าเดิม เมื่อเผชิญหน้ากับไปชิงเจวียอีกครั้งบัณฑิตทั้งสี่นอบน้อมต่อชายหนุ่มมากกว่าเดิม หนึ่งชั่วยามผ่านไป ในที่สุดเซี่ยวี่จังก็จับตัวองค์ชายเจ็ดของแคว้นตงอีและองครักษ์ลับของเขาได้ทั้งหมดที่จวนฝั่งตะวันออกของเมืองจินกวาน เซี่ยวี่จังได้รับบาดเจ็บกลับมาองครักษ์ลับที่ฮองเฮาส่งมาคุ้มกันองค์ชายเจ็ดล้วนเป็นคนมีฝีมือ ไปชิงเหยียนสั่งห้ามไม่ให้ผู้ใดหนีรอดไปได้เซี่ยวี่จังจึงพาคนไปดักล้อมพวกเขาเอาไว้เขาจึงได้รับบาดเจ็บกลับมาเล็กน้อย เว่ยจงสั่งให้คนพาเซี่ยวี่จังไปทำแผลเขายังไม่ได้เข้าไปรบกวนไปชิงเหยียนไปชิงเหยียนเพิ่งพักผ่อนได้ไม่ถึงหนึ่งชั่วยามช่วงนี้หญิงสาวเร่งเดินทางทั้งงอวันทั้งคืนเมื่อมาถึงยังต้องจัดการเรื่องราวมากมายตอนนี้หญิงสาวเหนื่อยล้ามากแล้วเว่ยจงไม่อยากรบกวนการพักผ่อนของหญิงสาวในตอนนี้ องค์ชายเจ็ดเป็นแค่องค์ชายของแคว้นที่กำลังจะดับสูญตอนนี้เขาอยู่ในมือของต้าโจวแล้วเว่ยจงรู้ขอบเขตดีจึงไม่ได้ปลุกไปชิงเหยียนในตอนนี้เขาแค่บอกให้เซี่ยวี่จังปลดของแทนตัวขององค์ชายเจ็ดและให้คนนำไปมอบให้ไปชิงเจวียเท่านั้น ไปชิงเหยียนนอนหลับไปสองชั่วยามเว่ยจงรายงานเรื่องที่องค์ชายเจ็ดถูกเชิญมายังจวนแล้วให้ไปชิงเหยียนฟังตอนหญิงสาวล้างหน้าแปรงฟันฝ่าบาทจะพบองค์ชายเจ็ดของแคว้นตงอีเลยหรือไม่พะยะค่ะ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งสี่หกสองยกให้ ไปชิงเหยียนใช้ผ้าขนหนูอุ่นเช็ดหน้าจากนั้นกล่าวขึ้น องค์ชายเจ็ดขอร้องอยากพบข้าอย่างนั้นหรือ ไม่ใช่พะยะค่ะ ที่ปรึกษาข้างายขององค์ชายเจ็ดพะยะค่ะ เว่ยจงตอบตามความจริง ไปชิงเหยียนส่งผ้าขนหนูให้เว่ยจงจากนั้นยกน้ำชาขึ้นช้าๆพลางกล่าวอย่างไม่รีบร้อน ส่งคนจับตาดูเขาไว้ก่อนทำตามคำขอขององค์ชายเจ็ดเท่าที่จะทำได้ ตอนนี้ยังไม่ต้องพาเขามาพบข้า ตอนที่ไปชิงเหยียนยังไม่ได้รับรายงานสถานการณ์รบนางให้ทูตของต้าโจนำหยกจักจั่นปลอมทั้งสามชิ้นไปให้แคว้นตงอีแล้ว ตอนแรกนางตั้งใจจะรักษาความมั่นคงกับตงอีไปก่อนนึกไม่ถึงเลยว่าตงอีจะบังอาจถึงเพียงนี้ ตอนนี้ทูตที่นำหยกจักจั่นไปให้ตงอีเดินทางถึงแคว้นตงอีนานแล้วเขาถูกขังรวมกับหลิวหรูซื่อหยกจักจั่นสามชิ้นที่นำมาด้วยถูกองค์ชายสองที่ตอนนี้ขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิของตงอีแย่งไปแล้ว จักรพรรดิติงอีซึ่งสวมประจำตำแหน่งจักรพรรดิสีดำวางหยกจักจั่นทั้งสามลงบนโต๊ะให้ลูกศิษย์ของจอมเวทที่ขาพิการทั้งสองข้างและตอนนี้กลายเป็นจอมเวทคนใหม่ของแคว้นเทียนเฟิ่งตรวจสอบว่าหยกชิ้นใดคือของจริง บุรุษหนุ่มถูกองครักษ์อุ้มไปนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามจักรพรรดิติงอีเขาใช้มือสัมผัสหยกจักจั่นทั้งสามชิ้น จากนั้นขยับหน้าเข้าไปใกล้เพื่อพิจารณาอย่างละเอียด ไม่นานจึงส่ายศีรษะ ล้วนเป็นของปลอมพะยะค่ะ ซ่าเอ๋อเขอฮั่นได้ยินจึงรู้สึกผิดหวังมากเขาโบกมือให้องครักษ์อุ้มจอมเวทกลับมา จักรพรรดิติงอีขมวดคิ้วแน่นเขาหยิบหยกจักจั่นบนโต๊ะขึ้นมาเปรียบเทียบกับหยกจักจั่นในมือของตัวเองจู่ๆเขาก็นึกถึงคำของทูตต้าโจวขึ้นมาได้ บางทีที่จักรพรรดิเทียนเฟียนฟงมาฮ่องกบให้องค์ชายสองอาจเป็นเพราะต้องการให้องค์ชายสองช่วยรวบรวมหยกจักจั่นแทนเขา จากนั้นใช้วิธีย้อนเวลาเป็นเครื่องมือบีบบังคับตงอีถึงเวลานั้นแคว้นตงอีก็แค่ทำงานให้เทียนเฟิงเท่านั้น จักรพรรดิตงอีเหลือบมองซ่าเออเขอฮั่นที่กำลังขมวดคิ้วแน่นแวบหนึ่งจากนั้นกล่าวขึ้น ข้ามองไม่ออกว่าแตกต่างกันอย่างไร พวกเราลองใช้วิธีย้อนเวลาเป็นตัวทดสอบดีหรือไม่ เช่นนี้พวกเราต้องรู้แน่ว่าหยกนี่เป็นของจริงหรือของปลอมไม่รู้ว่าเมื่อพวกเราได้หยกทั้งสองชิ้นมาแล้ว พวกเราต้องทำเช่นไรจึงจะสามารถย้อนเวลากลับไปได้ ซ่าเอ๋อเขอฮั่นหันไปมองจักรพรรดิตงอีจากนั้นเหลือบมองหยกจักจั่นตัวเมียในมือของจักรพรรดิตงอีแวบหนึ่งเขาจะบอกวิธีการย้อนเวลากับจักรพรรดิตงอีได้อย่างไรกัน หากคนเสียสติผู้นี้ทำลายหยกจักจั่นตัวเมียในมือขึ้นมาจริงๆแล้วหยกจักจั่นตัวผู้ไม่ได้อยู่ในมือของพวกเขาแม้จะย้อนเวลากลับไปได้ทว่าเขาจะไม่มีความทรงจำกลับไปด้วยเรื่องทุกอย่างจะเกิดขึ้นซ้ำเดิมอีกครั้งผู้ที่จะได้ประโยชน์มีเพียงคนที่ครอบครองหยกจักจั่นตัวผู้อยู่เท่านั้นซึ่งซาเอ๋อเขอฮั่นคิดว่าคนผู้นั้นคือจักรพรรดินีของต้าโจว เดิมทีซาเอ๋อเขอฮั่นต้องการใช้หักจั่นแลกความเชื่อใจขององค์ชายสองยุยงให้ตงอีทำสงครามกับต้าโจว ทว่าบัดนี้องค์ชายสองผู้นี้เสียสติราวกับคนบ้าเขาไม่เพียงส่งทหารเรือยอดฝีมือไล่ตามเรือของทูตต้าโจไปเมื่อไม่ได้ตัวองค์ชายเจ็ดกลับมาเขากลับให้ตู้อวีหลางทำสงครามกับต้าโจกลางทะเลเมื่อตู้อวีหลางเสียชีวิตทหารเรือของตงอียังนำศพของหานเฉิงอ๋องกลับมายังแคว้นตงอีอีก องค์ชายสองผู้นี้คิดว่าต้าโจกำลังเดิมพันกับต้าเยี่ยนตอนนี้คงไม่กล้าทำสงครามทางทะเลกับตงอีแน่นอน เขานำศพของหานเฉิงกลังกลับมาเพื่อหวังจะกอบโกยผลประโยชน์จากต้าโจได้มากขึ้นตอนที่ต้าโจส่งทูตมาเจรจาสงบศึกกับตงอี ทว่าน่าเสียดายที่เมื่อตู้อวีหลางเสียชีวิตลง แม่ทัพเรือคนใหม่ของตงอีถูกเทียนเฟิงและต้าเยี่ยนซื้อตัวไว้แล้วแม่ทัพผู้นี้คิดว่าจักรพรรดิองค์ใหม่ของตงอีต้องการทำสงครามกับต้าโจอยู่แล้วดังนั้นเขาจึงยั่วยุต้าโจลับหลังจักรพรรดิองค์ใหม่ของตัวเองว่าหากจักรพรรดินีของต้าโจไม่เดินทางมารับศพของหานเฉิงอ๋องที่แคว้นตงอีด้วยตัวเองพวกเขาจะชำแหละร่างของหานเฉิงอ๋องและโยนให้สุนัขกินเสีย ต้าโจพบเจอความอัปยศครั้งยิ่งใหญ่เช่นนี้ซาเออเขอฮั่นพอรู้จักนิสัยของจักรพรรดินีต้าโจผู้นี้ดีนางไม่มีทางอดกลั้นกับเรื่องนี้แน่นอนต่อให้ไปชิงเหยียนจะอดกลั้นเพราะคำนึงถึงการเดิมพันกับต้าเยี่ยนทว่าชาวบ้านต้าเหลียงจะทนได้อย่างนั้นหรือเมืองติดชายทะเลและเมืองอื่นๆของต้าเหลียงต้องเกิดความวุ่นวายขึ้นแน่นอน เป้าหมายสำเร็จแล้วอีกไม่นานสองแคว้นอาจทำสงครามกันแล้วซาเออเขอฮั่นคิดว่าเขาควรจากไปได้แล้ว ดังนั้นซาเออเขอฮั่นจึงกล่าวขึ้น วิธีการย้อนเวลาก็คือการนำหยกจักจั่นสองชิ้นมาวางไว้ติดกันหากหยกจักจั่นทั้งสองชิ้นเป็นของจริงจะสามารถย้อนเวลากลับไปได้ ผู้ที่ถือหยกจักจั่นตัวผู้และตัวเมียจะได้หยกจักจั่นสองชิ้นนี้ย้อนเวลากลับไปด้วย จักรพรรดิติงอีลองนำหยกจักจั่นทั้งสามชิ้นที่ต้าโจส่งมามาวางไว้ชิดกับหยกจักจั่นตัวเมียที่มีอยู่ทว่าไม่เกิดปฏิกิริยาใดๆขึ้นจริงๆจักรพรรดินีต้าโจกล่าวว่านี่คือหยกจักจั่นสามชิ้นที่นางหาพบ นางไม่แน่ใจว่าใช่ของจริงหรือไม่ เราสามารถส่งทูตไปยังต้าโจเพื่อขอให้ต้าโจค้นหาหยกจักจั่นต่อไปได้หรือไม่ก็ขออนุญาตต้าโจให้คนของตงอีค้นหาหยกจักจั่นในแคว้นต้าโจเองไม่แน่หยกจักจั่นอาจอยู่ในมือของจักรพรรดินีต้าโจจริงๆก็ได้ ตอนนี้ต้าโจกำลังเดิมพันแคว้นกับต้าเยี่ยนพวกเขาไม่กล้าเปิดศึกกับตงอีแน่ได้แต่หวังว่าหากฝ่าบาทรงย้อนเวอกลับไปได้จริงทรงอย่าลืมสัญญาพันธมิตรระหว่างตงอีกับเทียนเฟิ่งนะ ซ่าเอ๋อเขอฮั่นกล่าวจบจึงกล่าวเสริมขึ้นอีก คำนวณจากเวลาแล้วเราจากแคว้นมานานพอสมควรแล้วเทียนเฟิ่งกับตงอีลงนามทำสัญญาพันธมิตรกับเรียบร้อยแล้ว เราควรเดินทางกลับแคว้นเทียนเฟิ่งเสียทีเราขอลาจากกระดิติตงอีไว้ตรงนี้เลย จักรพรรดิตงอีไม่สนใจซ่าเอ๋อเขอฮั่นแม้แต่น้อย เขาเอาแต่ลองหยิบหยกจักจั่นมาวางคู่กันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซ่าเอ๋อเขอฮั่นเดินออกมาจากโถงรับรองหลักเขาหันกลับไปมองจักรพรรดิตงอีในตำหนักแวบหนึ่งเขารู้ว่าจักรพรรดิติงอีอยากนอนเวลาจนเสียสติไปแล้วเหมือนกับตอนแรกที่เขาเพิ่งรับรู้เรื่องนี้ไม่ผิดเพี้ยน ไม่ว่าจะเป็นคนที่เข้มแข็งและเด็ดเดี่ยวเพียงใดในใต้หล้าแห่งนี้ก็ล้วนหวั่นไหวกับอำนาจวิเศษของหยกจักจั่นด้วยกันทั้งสิ้นพวกเขาล้วนอยากตามหาหยกจักจั่นอีกชิ้นให้พบยิ่งไม่ต้องกล่าวถึงจักรพรรดิของตงอีเลย ซ่าเอ๋อเขอฮั่นพาคนของตัวเองเดินออกมาจากวังหลวงเมื่อกลับไปถึงโรงเตี๊ยมของตัวเองจึงกล่าวกับองครักษ์ข้างกาย ในเมื่อจะกลับแคว้นแล้วก็ต้องหาทางแย่งหยกจักจั่นตัวจริงกลับมาให้ได้ พวกเราจะกลับแคว้นเทียนเฟิ่งกันแล้ว พะยะค่ะ องครักษ์ข้างกายซ่าเอ๋อเขอฮั่นรับคำ ซ่าเอ๋อเขอฮั่นจ้องไปที่เปลวไฟที่กำลังสะบัดไปมาพลางยกยิ้มมุมปากขึ้นเล็กน้อยเขาจะยกหยกจักจั่นตัวเมียให้จักรพรรดิตงอีได้อย่างไรกัน มีคนของพวกเราแฝงตัวอยู่ในขันทีที่ปรนนิบัติข้างกายจักรพรรดิติงอีจักรพรรดิตงอีไม่ได้พกหยกจักจั่นติดตัวตลอดเวลา อีกไม่นานพวกเราคงได้หยกจักจั่นคืนพะยะค่ะ ลูกศิษย์จอมเวทที่กลายเป็นจอมเวทคนใหม่ของเทียนเฟิ่งกล่าวขึ้นเสียงเบา พวกเราต้องรีบหาหยกจักจั่นอีกชิ้นให้พบโดยเร็วที่สุด ซ่าเอ๋อเขอฮั่นเป็นกังวลมาก เมื่อก่อนตอนที่อาศัยอยู่ในแคว้นเทียนเฟิงเขาไม่เคยรับรู้มาก่อนว่าอีกด้านของภูเขาหิมศักดิ์ยังมีแคว้นยิ่งใหญ่อยู่อีกมากมายเทียนเฟิงของพวกเขาสูญเสียโอกาสครอบครองดินแดนเหล่านั้นไปแล้ว ตอนนี้เหลือเพียงพึ่งพาอำนาจของหยกจักจั่นแล้ว ใช่พะยะค่ะ จอมเวทหนุ่มกล่าวเสียงเบา เราต้องเร่งมือออกตามหาแล้วพะยะค่ะ ตอนนี้จักรพรรดินีของต้าโจคงกำลังเร่งตามหาหยกจักจั่นอยู่เช่นเดียวกัน พวกเราจะปล่อยให้พวกเขาหาพบก่อนพวกเราไม่ได้เด็ดขาดมิเช่นนั้นเมื่อต้าโจรวมเป็นหนึ่งกับต้าเยี่ยนสำเร็จไม่ว่าต้าโจหรือต้าเยี่ยนก็ล้วนมีความสามารถแย่งหยกจักจั่นตัวเมียไปจากเทียนเฟิงได้ทั้งสิ้นพะยะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ